ให้ดูหน่อย โอ้โห ชื่นใจ ขอเสียงหน่อยได้ไหมฮะ ที่จะเคยเจอกัน สุดยอดจริงๆ โอเคครับ ผมชื่ออังนะครับ จารุเดชเลิศสุมิตรกุล ปัจจุบันเป็น Community Partner Manager อยู่ที่ YouTube นะครับสำหรับคนที่เคยเจอผมแล้ว ยินดีที่ได้เจอกันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้เจอกันนะครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ วันนี้อังรับรองว่าอังอยู่กับทุกคนไม่นาน แต่ว่าได้ความรู้เข้มข้นแน่นอนเนาะ ในห้องนี้ใครเคย tag Product บ้างแล้วครับ ลองยกมือหน่อย โอ้เยอะนะ ใครไม่เคยแต่กำลังจะ tag ยกมือ มีเยอะนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ ผมอยากจะแนะนำวิธีการคร่าวๆในการเปิดใช้ Product ของเรา รวมถึงการ tag Product ของเรานะครับผมสำหรับ Creator หลายๆ คนเมื่อกี้อยู่ข้างล่างได้คุยกันนิดหน่อย เราจะมาไขปัญหาให้ทุกคนเลยนะครับผม วันนี้อาจจะไปเร็วๆใน สาม หัวข้อหลักๆนะครับผมข้อแรกคือ introduction เกี่ยวกับ Product ของเราหรือว่า YouTube Shopping Affiliate นั่นเองนะครับ ข้อที่ สอง เราจะพาทุกคนจับมือทำในการเปิดใช้งาน Product ของเราและข้อที่ สาม นะครับ เราได้รวบรวม Tips และ Trick ต่างๆ ในการ Tag Product บนแพลตฟอร์มของเรา ให้ทุกคนมาใช้กันอย่างเข้มข้นเลยนะครับ มา มาเริ่มกันเร็วๆที่ Introduction นะครับ ถ้าเกิดวันนี้เนี่ย ทุกคนต้องจำกลับไปแค่ สาม ข้อเกี่ยวกับ YouTube Shopping Affiliate Program นะ ผมอยากให้จำ สาม ข้อนี้ครับ ข้อแรกโปรแกรม YouTube Shopping Affiliate เนี่ยเป็นหนึ่งในวิธีการเพิ่มเติมที่ทำให้ Creator ทุกท่านสามารถสร้างรายได้บนแพลตฟอร์มของเราได้นะครับผมเรามีวิธีการสร้างรายได้มากมาย และนี่คืออีกหนึ่งวิธีที่ผมแนะนำให้ทุกคนได้ลองใช้กันนะครับ ข้อที่สอง Creator สามารถ tag Product ได้ในวิดีโอแทบทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอที่เคยทำมาแล้วนะครับ existing video ของเรา วิดีโอที่เรากำลังจะทำใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอ short form ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอ long form หรือแม้กระทั่ง live stream ทุกคนสามารถ tag Product ได้แทบทุกอันเลยนะครับ และข้อที่ สามสำหรับ Creator หลาย ๆ คนที่สงสัยว่าถ้าเกิด create ถ้าเกิดคนดูของเราเนี่ย กดเข้าไปดูสินค้าจากวิดีโอของเราแล้ว เขาจะหลุดไปจากแอปของเราไหมคำตอบคือไม่ครับ ทุกคนคนดูทุกคนจะได้เห็นวิดีโอของเราต่อไปเรื่อย ๆ นะครับ แม้กระทั่งว่าตอนที่ journey ของพวกเขาเนี่ยกำลังไปช้อปปิ้งอยู่บน Shopee แล้วนั่นเองนะครับผมดังนั้นไม่ต้องกังวลนะครับ สามารถเริ่ม tag กันวันนี้ได้เลย นี่คือ สาม ข้อหลักที่ยังอยากให้ทุกท่านนะครับจำกลับไปนะครับผม แต่ทีนี้สำหรับใครที่ยังไม่เคยได้เปิดใช้ฟีเจอร์นี้
วิดีโอ short
เดี๋ยวเราจะพามาจับมือทำกัน
ถ้าดู ถ้าดูจบแล้วแล้วมาดูใหม่
สำหรับใครที่ทำแล้วนะครับ แนะนำให้ฟังอยู่ดี เพราะว่า
ไอ้
เผื่อว่ามีเพื่อนของเรามาถามเนี่ยอย่างน้อยๆ
ช่วงจะเพิ่มเป็นสองเท่า
เราจะได้ไปเล่าให้เขาฟังได้นะครับ
เพิ่มไปเรื่อยๆสองเท่าไปเรื่อยๆ
อย่างแรกเลยถ้าเกิดเราอยากจะใช้ฟีเจอร์ YouTube Shopping Affiliate นะครับให้ทุกคนหยิบมือถือขึ้นมาตอนนี้
ก็คือดู ดูกี่ รอบก็เพิ่มแค่นั้นแหละ เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสแล้ว
เข้าไปที่ Studio นะครับแล้วก็กดไปที่แท็บ Earn
เจ็ดร้อยขึ้น มันได้เห็นคลิปที่เรา
นะครับผมข้อแรกเลยเราต้องกดเข้าร่วมโครงการอันนี้ก่อน
ซื้อมา เข้าแล้วก็ไปจับ
นะครับ หลังจากที่เรากดเข้าร่วมโครงการแล้วนะครับ เราจะสามารถเริ่ม tag Product ได้ละ หลังจากที่เรา accept ทุกอย่าง เราจะเริ่ม tag Product ได้แล้ว แนะนำให้ Search หา Product ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ Search โดยชื่อหรือ Search โดย ยู อาร์ แอล ก็แล้วแต่ เราให้เราคิดก่อนว่าโอเควันนี้เราอยากจะทำอะไรดี ในวิดีโอเก่าๆ ถ้าเกิดเราเคยใส่เสื้อตัวไหนอยู่ วิดีโอเก่าๆ เราเคยใช้เมคอัพชิ้นไหนอยู่นะครับ คิดในใจได้เลยนะครับ เมื่อคิดเสร็จแล้วแน่นอนให้เรานะครับหา Product นั้น อย่างที่อังบอกไปเราสามารถหา Product ได้ สอง วิธีเนาะก็คือในการหาโดยชื่อและหาโดย ยู อาร์ แอล นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันตรงนี้เพิ่มอีกนิดหนึ่งในตอนท้าย ข้อ สาม นะครับ แน่นอนเมื่อเราเป็น Creator แล้วเรากำลังเข้าร่วมโปรแกรม Affiliate เนี่ย เราเองก็อยากจะรู้ค่า Commission หรือว่าค่าโบนัสต่างๆ ที่ทางแพลตฟอร์มให้นะครับ เราสามารถตรวจสอบได้เลยภายในหลังบ้านของเรานะครับ ก่อนที่จะเริ่ม tag Product นี่คืออีกหนึ่งฟีเจอร์ที่เรามีไว้เพื่อให้ Creator ทุกท่านนะครับ สามารถสร้างคอนเทนต์ได้อย่างสบายใจหายห่วง และแน่นอนนะครับ ข้อสุดท้ายก็คือว่าเมื่อเราเริ่มทำการขายแล้วเนี่ย เราจะได้เริ่มรับรายได้เข้ามานะครับ จากการขายโดยที่รายได้จะโชว์ในแอป Studio ของเราเลย และรายได้จะเข้ามาหา Creator ภายใน หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วันนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่สงสัยว่าแล้วเราจะติดตามผลงานของเราทางไหนได้บ้างนะครับ ในหลังบ้านของเราทันทีที่เราเปิดใช้ฟีเจอร์นี้และมีการขายแล้วนะครับ เราจะเริ่มเห็นตัวเลขแล้ว และตัวเลขเหล่านี้สำคัญมากนะครับผมย้ำว่าสำคัญมาก หนึ่ง เราจะรู้ได้เลยว่าสินค้าชิ้นไหนขายดีในช่องของเรา สอง เราจะรู้ด้วยว่าวิดีโอไหนขายดีในช่องของเรา เมื่อเรารู้สองอย่างนี้แล้วเนี่ยไม่ยากเลยที่เราจะรู้ว่าคนดูของเราชอบสินค้าแนวไหนทำให้เราสามารถหาสินค้าแนวนั้นมาขายได้เพิ่ม และสอง คนดูชอบการนำเสนอแบบไหนกันแน่นะครับ เราจะได้ทำแบบนั้นน่ะเพื่อเอามาใช้ใหม่ไปเรื่อยๆนั่นเองนะ เราเรียกได้ว่าอันนี้คือ best practice สำหรับช่องต่อช่องเลยทีเดียวนะครับ แนะนำให้ลองไปดูกัน สรุปคร่าวๆนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เปิดใช้ฟีเจอร์นี้นะครับ ข้อแรกเข้าไปที่ App Studio ในมือถือตอนนี้เลยนะครับ กดที่ปุ่ม Earn นะครับและด้านมือข้างล่างด้านขวามือนะครับผมกดตามขั้นตอนที่โชว์ในหน้าจอปัจจุบันนะครับ และเราจะเริ่มใช้งานฟีเจอร์นี้ได้เลย แล้วถ้าเกิดเราอยากทำตอนนี้เลยเนี่ย เราเปิด Product เสร็จแล้วเราอยากจะแท็กตอนนี้เลยทำยังไงได้บ้างนะครับ มาดู best practice ข้อที่ สาม ของเรานะครับผมสำหรับ Creator ที่อยากจะแท็กวิดีโอใหม่ ก็คือตอนนี้ทุกคนถ้าเกิดเปิดเปิด mission ของเรามาดูเนาะเราจะมี mission ว่าถ้าเกิดคุณอยากจะแท็กวิดีโอใหม่ในงานนี้เลยเนี่ย คุณก็จะได้คะแนนเพิ่มแล้วกันนะครับสำหรับเอาไปแลกของรางวัลต่างๆนะในบิงโกของเรานะครับ ให้กดตามหน้าจอนะครับผมสำหรับใครก็กดเข้ามาในที่ตอนเรากำลังโพสต์วิดีโอเนี่ยขั้นตอนสุดท้ายตอนที่เราเพิ่มหน้า end screen จะมีแท็กพิเศษขึ้นมานะครับ ให้เราเริ่มแท็ก Product ได้เลยนะ สำหรับ Creator ท่านใดที่ยังไม่สะดวก Create ในงานนี้ แต่มีวิดีโอเก่าๆ ที่เราอยากจะเริ่มแท็กเลยตอนนี้เลยนะครับผมให้เข้าไปที่วิดีโอเก่ากด Edit วิดีโอนะครับ ตรงหน้าที่เรากำลังจะตรงโซนในตามหน้าจอเนี่ยจะสามารถมีแท็บพิเศษนะครับ ให้เราเลือกคลิกสินค้าเอ่อคลิกเพื่อแท็ก Product ได้เลย นะครับเมื่อเราจะแท็ก Product จะมีคำถามมากมายเข้ามานะครับ แต่อย่างแรกเลย ถ้าเกิดเราอยากจะใช้โปรแกรม Affiliate ให้คลิกที่คำว่า Shopee นะครับผม เมื่อคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะสามารถเริ่ม Search หา Product ได้เลยนะครับ ผ่านแพลตฟอร์มที่เรา partner ด้วยก็คือ Shopee นั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะหาโดยชื่อสินค้า สมมุติว่าวันนี้อังอยากจะขายรองเท้าแล้วกันวันนี้อังใส่รองเท้ามาเท่มากเลย แล้วก็อยากจะเริ่มขายเลยนะครับผมเราก็สามารถ Search ชื่อสินค้าที่เราต้องการนะครับ แล้วก็กดตามขั้นตอนเพื่อแท็กสินค้าได้เลย หรือหรือนะครับ ถ้าเกิดว่าวันนี้เราอยากจะขายรองเท้าเหมือนกัน แต่จากลิงก์นี้โดยเฉพาะเราอยากจะขายชิ้นนี้จริง ๆ ให้ Copy ยู อาร์ แอล นะครับจาก Shopee แล้วมาแปะก็ได้เช่นกันนะครับผมเมื่อเราแปะลิงก์แล้วก็จะขึ้นสินค้าชิ้นที่เราต้องการทันทีเลยนะมีวิธีแท็กได้ สอง อย่างนะครับ อย่าลืมอย่างแรก Search โดยชื่อสินค้า และอย่างที่ สอง Search โดย ยู อาร์ แอล นั่นเองนะครับผมเมื่อเราแปะสินค้าเสร็จแล้วเราสามารถใช้งานได้เลย คำถามคือแล้วถ้าเกิดเมื่อก่อนเราเคยแท็ก Product ไว้อยู่แล้วล่ะทำยังไงนะครับถ้าเกิดคุณใช้งานฟีเจอร์นี้บน Desktop นะครับเราจะมีฟีเจอร์ Auto Product Detection หรือ Product ต่างๆ ที่เราแท็กในวิดีโอเก่าๆ ของเราเนี่ยจะสามารถถูกตรวจจับโดยอัตโนมัติ แล้วก็อัปโหลดขึ้นมาเป็นการแท็ก Product โดยใช้ Affiliate Link ได้ทันทีเช่นกันนะครับผมอันนี้ก็เกิดขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับ Creator ทุกท่าน สุดท้ายนะครับ แต่ไม่ท้ายที่สุดแน่นอนนะครับ ยังไม่ท้ายที่สุดแต่สำคัญไม่แพ้กับทุกอย่างเลยก็คือว่า แท็กให้ถูกวิธีนะครับ เรามีคำถามมากมายจากครีเอเตอร์เยอะมากๆมากๆจริงๆถามว่าอันนี้ทำได้ไหมอันนี้ทำได้ไหมอันนั้นทำได้ไหมนะครับ คิดตามง่ายๆก็คือว่า guideline ของเราเนี่ยมันง่ายมากมัน simple มากแล้วก็ทำไม่ยากนะครับ ข้อแรกเลยก็คือว่าสินค้าที่เราอยากจะแท็กในวิดีโอเนี่ยต้องเห็นในวิดีโอนะครับผมเราไม่สามารถแท็กสินค้าที่ไม่เจอในวิดีโอได้นะ อันนี้เป็นข้อแรกนะครับผมและข้อ สอง ก็คือว่าถ้าเกิดเราอยากจะรีวิวสินค้าชิ้นไหนเป็นพิเศษเอาขึ้นมาแล้วใช้สินค้านั้นให้ถูกวิธีนะครับ เช่นถ้าอยากขายเทียน ให้จุดเทียนนะครับ เพื่อความสว่างอย่าเอาไปทำอย่างอื่นนะครับ ไม่ดีนะครับ แล้วเราก็ถ้าเกิดว่าเราแท็ก Product ที่มันไม่ถูกต้องล่ะจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมอันนี้ก็อาจจะมีการถูกรีวิว Product นิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีขั้นตอนตามมา แต่ว่าหลักๆเนี่ยขอแค่ สอง ข้อ หนึ่ง เห็นสินค้าชัดเจนนะครับ ไม่จำเป็นต้องพูดถึงก็ได้ สอง ก็คือใช้สินค้านั้นให้ถูกวิธีนะครับ
อืม
ไม่ก่อให้เกิดความเป็นอันตรายแต่อย่างใดนะครับผม นอกจากนั้นเนี่ยไม่มีอะไรแล้วนะครับ สามารถไปเริ่มแท็ก Product ได้เลยทันทีนะครับ สรุปง่ายๆนะครับสำหรับครีเอเตอร์ที่อยากจะเริ่มแท็ก Product วันนี้ตอนนี้ทันทีเนี่ยให้เปิดแอปขึ้นมานะครับผมเลือกไปที่วิดีโอเก่าสำหรับคนที่อยากจะแท็กวิดีโอเก่านะครับผมกดตามขั้นตอนบนหน้าจอนี้ได้เลย เริ่มแท็ก Product ได้เลยสำหรับใครที่กำลัง create วิดีโอใหม่ก็ทำตามขั้นตอนเดียวกันนี้นะครับผม และสุดท้ายจริง ๆ แล้วนะครับผมสำหรับครีเอเตอร์ที่เริ่มแท็กวันนี้เลยนะ แนะนำว่าเริ่มได้เลยนะครับ ในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยเราจะมีโบนัสพิเศษนะครับให้กับครีเอเตอร์ตาม performance ของทุกท่านเลยนะครับผมดังนั้นไม่ต้องรอช้านะครับ เรามีแบรนด์ต่างๆ มากมาย เตรียมพร้อมเอาสินค้าเนี่ยมาให้ลองใช้งานลองรีวิวกันแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่พร้อมจะทำวันนี้ทำเลยสำหรับใครที่มีวิดีโอเก่าๆสต็อกไว้แล้วแท็กได้เลยนะครับผม แล้ววันนี้ผมอังจารุเดชเลิศสมิทกุลขอขอบคุณทุกท่านนะครับ มีคำถามอะไรไปคุยกันข้างล่าง ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณอังมาก ๆ เลยนะคะ